สวัสดีครับ D.I.Y Style Chotiga วันนี้ก็พามาโมตู้เชื่อมนะครับ ตัวนี้เป็น ตู้เชื่อม Pumpkin นะครับ ที่ผมใช้อยู่ ประจำช็อปนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดนะครับ ก็ที่คิดคิดไว้ก็ เดี๋ยวจะเพิ่ม ไดโอดนะครับเดี๋ยวจะขนานไดโอด bridge เข้าไปสองตัวนะครับ ก็คือ เบอร์นี้ครับ สองตัวครับ ตอนนี้ผมก็ เดินสายไปแล้วนะครับ ขนานไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้สาย สองจุดห้า นะครับ ผมก็จะติด ผมจะติดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ติดตั้งเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเดินจำสายเข้าไป ที่ไดโอด ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ครับ อีกตัวหนึ่งก็จะ <coughs> อัปเกรด capacitor เข้าไปนะครับ คือตัวนี้ นะครับ จับสายไปอีกสามลูกครับ หนึ่งพัน ไมโครฟารัด สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ นี่ผมก็ ต่อสายขนานไว้แล้วนะครับ คือขั้วบวกต่อขั้วบวกลบต่อลบนะครับ สามลูก สามพัน ไมโครนะครับ ก็เดี๋ยวจะดู ไปติดตั้งกันเลยครับ ตัวนี้เป็น ซิลิโคนช่วยในระบายในการระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ ทาเข้าไปตรงนี้ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาจำสายกันเลยนะครับ ตัวนี้เราจะต่อขนานกับของเดิมที่เขาให้มานะครับ ก็คือ ก็เอาไฟ เอ ซี เข้าไฟ เอ ซี ขั้วบวกเข้าบวก ขั้วลบ เอาขั้วลบเข้าขั้วลบนะครับ วิธีการ ก็คือการขนานเข้าไปนั่นเองครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้ง เจ้าตัว ไดโอดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวนี้ นะครับ ขนานเข้าไปนะครับ นะครับ ก็จะมาจำกับขาไดโอดนะครับ ที่อยู่ด้านหลังแผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็ ตัว capacitor นะครับ ก็ได้ ต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ capacitor คือตัวนี้ เวลาต่อก็เราต้องดูขั้วให้ ดีๆนะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างอันตรายครับ ผมก็ต้องวัดแล้ววัดอีกครับ ให้แน่ใจครับ ครับ ต่อไปก็จะ ยึดเจ้าตัวนี้นะครับ ให้ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ใช้เราจะใช้ปืนกาวนะครับ ปืนกาวแท่ง เป็นตัวยึดนะครับ นะครับ ก็จะมาจำกับขาไดโอดนะครับ ที่อยู่ด้านหลังแผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็ ตัว capacitor นะครับ ก็ได้ ต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวนี้นะครับ capacitor คือตัวนี้ เวลาต่อก็เราต้องดูขั้วให้ ดีๆนะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างอันตรายครับ ผมก็ต้องวัดแล้ววัดอีกครับ ให้แน่ใจครับ ครับ ต่อไปก็จะ ยึดเจ้าตัวนี้นะครับ ให้ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ใช้เราจะใช้ปืนกาวนะครับ ปืนกาวแท่ง เป็นตัวยึดนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ติดตั้ง ไดโอดและก็ capacitor เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ก็นี่ไดโอดสองตัวขนานกัน capacitor ก็จะ เหน็บไว้บริเวณนี้ครับ ก็จะไม่เกะกะพัดลมระบายอากาศนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะใส่พัดลมระบายอากาศเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ จะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อช่วยในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นอีกนะครับตัวนี้ ก็อัปเกรด สองสาม อย่างครับตัวนี้ ก็น่าจะเพียงพอครับ ครับผมตอนนี้ก็ผมก็ติดตั้งพัดลมไป เรียบร้อยแล้วนะครับ คือตัวนี้ นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นพัดลม อ่าผมจะให้เป็นพัดลมดูดออกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพัดลมเป่าข้างหลังเป็นพัดลมเป่า ข้างหน้าจะเป็นพัดลมดูดนะครับ ก็วางไว้แบบนี้นะครับ ไว้หน้าหม้อแปลงเทอรอยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เอามาจ้ำกับไฟที่มาจากสวิตช์เลยนะครับก็คือ สองเส้นนี้ครับ ไฟที่มาจากสวิตช์นะครับ นะครับ ตัวนี้มาจากสวิตช์นะครับสองเส้นนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขา บวกของ ไดโอดนะครับไดโอด input นะครับตัวนี้เป็นขาลบ สองขั้วในนี้เป็นขั้ว เอ ซี นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสาย capacitor นะครับตัวนี้เป็นบวก มี capacitor ข้างลบนะครับก็จำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ แน่นๆเลยครับ ตัวนี้ รวม ค่าอัปเกรดนะครับตัวนี้ก็ สามร้อย หกสิบ สี่ร้อยหกสิบ ประมาณ แล้วก็ตัวนี้อีกสองร้อยห้าสิบ นะครับพัดลมนะครับพัดลมสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ รวมค่าอัปเกรดเครื่องนี้นะครับ เจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ ของคุณภาพเลยนะครับ ราคาค่อนข้างสูงทีเดียว ก็ทำมาใช้งานเองครับ ก็ เขาก็อยู่กับเรานานๆนะครับ ทำแล้ว บางท่านอาจจะมองว่าไม่จำเป็นนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ แต่พอเป็นแนวทางสำหรับ พี่ๆน้องๆที่ ชอบแนวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ของ Pumpkin นะครับ ตัวนี้ นะครับรอเราครับ อัปเกรดแน่นๆ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการ รับชมนะครับ สวัสดีครับ